คอนโดย่านอ่อนนุชใกล้ เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชมีรถรับส่ง บี ที เอส สถานีอ่อนนุชนะคะ โครงการนี้ชื่อโครงการว่าลุมพินีวิวอ่อนนุช สี่สิบหก ค่ะ ห้องนี้นะคะขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร แล้วก็พิเศษมากๆ เพราะผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น ห้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ทางเข้าเลยนะคะ digital door lock ตัวนี้ใช้งานได้ทางระบบลายนิ้วมือ รหัสผ่านกุญแจ คีย์การ์ด หรือเปิดปิดผ่านบลูทูธก็ได้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันค่ะ เข้ามาซ้ายมือของเราจะเจอโซนห้องนั่งเล่นนะคะ จะเป็นโซฟาตัวนี้เป็น sofa bed นะ นั่งได้ สองถึงสาม คนเลย แล้วก็หลังโซฟาเราจะตกแต่งด้วยไม้ built-in นะคะทำให้ห้องดูเป็นสไตล์คาเฟ่มินิมอลน่ารักมากขึ้น แล้วก็จะมีสวิตช์ไฟด้วยนะ สามารถเปิดปิดไฟที่ส่องมาที่รูปภาพได้ด้วย ฝั่งตรงข้ามโซฟาของเราจะเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ แล้วก็จะแถมฟรีสมาร์ททีวีขนาด สี่สิบ นิ้วให้ด้วย ตัวทีวีตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะติดกำแพงไปให้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในโซนห้องนอนกันนะคะ ระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ เราจะมีประตูกระจกกั้นห้องให้เป็นประตูกระจกแบบสามบานนะ ในห้องนอนเราจะเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตพร้อมฟูกนะคะ ต้องบอกว่าห้องนี้เฟอร์นิเจอร์เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะ นี่แล้วปลายเตียงของเราจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็พิเศษสุดๆเลย เรามีแอร์ใหม่ให้ด้วยนะ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ Carrier นะคะ ของใหม่เลย ต้องบอกว่าประหยัดไฟมากๆ แล้วเรามาดูวิวกันนี่วิวห้องนี้ก็จะไม่ชนใครนะคะ เป็นวิวโล่งค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นสามนะ แล้วก็ผ้าม่าน เป็นม่านสองชั้นกัน ยู วี ได้ด้วยนะ สีขาวเป็นผ้าโปร่งบังสายตาให้คนมองมาไม่เห็นเราค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นผ้ากัน ยู วี สามารถกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ห้องนอนเราก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำกันนะคะ ห้องครัวก็สามารถเดินมาจากทางห้องนั่งเล่นได้เลยนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นซิงค์ครัวของใหม่เลยนะ กันน้ำวัสดุอย่างดีเลย สามารถตั้งเตาไฟฟ้าก็ได้ตั้งเตาไมโครเวฟแล้วก็มีพื้นที่ให้ตั้งตู้เย็นด้วย ฝั่งตรงข้ามซิงค์ครัวเรา อ่ะอันนี้จะเป็นระเบียงนะ ตรงข้ามซิงค์ครัวจะเป็นโต๊ะทานข้าวหรือว่าโต๊ะทำงานนั่นคือเป็นโต๊ะอเนกประสงค์นั่นเองแล้วแต่ว่าลูกค้าจะไปทำอะไรนะ มองมาที่ระเบียงของเรากว้างมากๆเลยนะทุกคน มีพื้นที่ให้ตั้งเครื่องซักผ้าด้วย เพราะว่าเขาเดินปลั๊กให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีท่อน้ำให้ ส่วนตัวระเบียงก็คือติดตะข่ายกันนกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันโซนสุดท้ายแล้ว ห้องน้ำของเรานะคะ เข้ามามองมาทางขวาเลย จะเป็นโซนอ่างล้างมือ แล้วก็มีกระจกให้ด้วย นี่จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็มีราวตากผ้าให้ด้วยนะคะ มองลงมาตรงนี้จะเป็นโซนชักโครกนะคะ นี่แล้วตรงนี้จะเป็นโซนเปียกนะ เป็นโซนอาบน้ำ ถ้าใครอยากแบ่งสัดส่วนเนี่ยสามารถซื้อผ้าม่านมาติดกั้นแยกโซนได้เลยนะคะ นี่ห้องน้ำเราจะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดตัวห้องกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ห้องนี้ขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาทเท่านั้น ชื่อโครงการลุมพินีวิวอ่อนนุช สี่สิบหก นะคะ ส่วนกลางก็จะมีฟิตเนสที่จอดรถแล้วก็มีร้านสะดวกซื้อข้างหน้าให้ด้วย ต้องบอกว่าดีงามมากๆที่สำคัญมีรถตู้รับส่ง บี ที เอส อ่อนนุชแล้วก็ใกล้ เอ็ม อาร์ ที ศรีนุชมากๆ เพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจทักมาสอบถามกันได้นะคะ พิเศษสุดๆ ถ้าโอนก่อน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทั้งหมดเลยค่ะ ใครที่สนใจก็รีบทักมาเลยนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย